ฤดูแห่งการทำกิมจิในเกาหลีมาถึงแล้วค่ะ อุดูธรรมสวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นฤดูหนาวในเกาหลีนะคะ แต่ละบ้านก็เริ่มทยอยทำกิมจิกันแล้วนะคะ ปีที่แล้วก็ทำนะคะ ส่วนปีนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ทำเยอะเลยนะคะ ปีนี้ก็เลยได้ช่วยเถ้าแก่ล้างผักอะไรแบบนี้นะคะ อ่า เราจะแช่น้ำเกลือไว้นะคะ คืนหนึ่งนะคะ แล้วก็วันถัดไปเราก็เริ่มทำกันนะคะ ก็จะมีหลายอย่างนะคะ ส่วนผสมก็ไม่ได้ดูทั้งหมดนะคะ แต่ที่เรารู้ก็จะมีผักกาดขาว หัวไชเท้า มีต้นหอม มีสาลี่ แอปเปิ้ล มีขิง มีกระเทียมแบบนี้นะคะ ส่วนผสมก็ไม่ได้ดูนะคะ เพราะว่าเราก็ทำงานด้วยนะคะ ทำดอกไม้ด้วยเนาะ ส่วนผสมเถ้าแก่ก็ผสมทำเองนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากทำตามก็สามารถเข้าดูในทางออนไลน์ TikTok เฟซ หลายอย่าง หลายทางเลยนะคะ เพราะว่ามีคนทำไว้เยอะพอสมควรนะคะ และจะมีพี่สะใภ้เถ้าแก่มาช่วยด้วยนะคะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เถ้าแก่แบ่งให้เนาะ บอกเลยนะคะว่าสามวันแรกเนี่ยจะอร่อยมากนะคะ เพราะว่าแบบมันยังสดอยู่เนาะ ยังไม่ทำเปรี้ยวนะคะ อร่อยอีกแบบนึงนะคะ ก็เอามากินกับเนื้อต้มที่เถ้าแก่แบ่งให้นะคะ ตอนเที่ยงก็เอาไปกินแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเวลาเย็นนะคะ เอามากินดูนะคะ เป็นครั้งแรกของคิวเลยนะที่กินกับเนื้อต้มนะคะและกิมจินะคะ สามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ กิมจิต้ม กิมจิหมูย่างคือหลายอย่างมากนะคะ กินกับมาม่าก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นการกินกับหมูต้มครั้งแรกนะคะ คือแบบอร่อยมากทุกคนกินแล้วก็กินอีก คืออร่อยจริงๆอ่ะ ดูสีหน้าเอานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อันยอง